ในเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะตัวอย่างข่าวพาดหัวนั้นโอ้โหแลดูตื่นเต้นมากนะฮะเมื่อวานเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนก่อนใช่ก็มีข่าววัยรุ่น ไปชกหมอผู้หญิงใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นผู้หญิง อะไรอะทุบ
เอาขวดน้ำ
ตำรวจเอาขวดน้ำ
ขวดน้ำตีตำรวจ
ตีตำรวจชายแล้วก็ยังทุบตำรวจด้วยนะฮะ
<laughs> ใช่
ตำรวจคนหนึ่งเข้าไปเนี่ยยังทุบเขาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะฮะวันนี้นะครับแล้วก็ฌอน
ครับ
บูรณะหิรัญท่านผู้ชมฮะหลังจากที่7 กรกฎาคมได้ออกคลิปความยาวมา10 นาทีนะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลายมุมแม้กระทั่งเรื่องของการ jump cut นะฮะตัดต่อเป็นช่วงๆถึง198 ครั้งนับจากวันที่7 กรกฎาคมจนถึงวันนี้นะฮะ เพิ่งจะออกมานะครับความจริงเนี่ยวันที่14 กรกฎาคมฌอนนั้นต้องไปปรากฏตัวที่สภ.ปากเกร็ดตามที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมได้ไปแจ้งความได้ไปฟ้องเอาไว้นะครับ14 กรกฎาคมก็7 วันหลังจากวันที่7 กรกฎาคมแต่ว่าฌอนก็ไม่ได้ไปนะครับฌอนก็ไม่ได้ไป